ซึ่งนี้มันไม่ใช่สภาวะชั่วคราวด้วยนะคะ มันเป็นสภาวะที่หมอกลาสแมนเนี่ยจะสูญเสียความทรงจำในช่วงที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้สมาธิเนี่ยตลอดไปเลยนะ หมอลิมพอได้ฟังแบบนั้นแล้วก็โอ้ แบบนั้นหมอกลาสแมนก็ไม่สมควรที่จะเป็นศัลยแพทย์ต่อไปแล้วละสิ เพราะว่าทุกครั้งที่จะต้องเข้าไปอยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยมันก็จะต้องใช้สมาธิอย่างมากเลยเนาะ เธอมองหมอชอนแล้วก็พูดออกมาบอกว่าเนี่ยหมอกลาสแมนก็ไม่ควรที่จะเป็นหมอผ่าตัดอีกต่อไปแล้วนะสิ ทั้งคู่ก็มองหน้ากันเลยค่ะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่ ยี่สิบ ของซีรีส์ The Good Doctor ซีซั่นที่ หก นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกันใหม่ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มาดูกันว่าหมอลิมเนี่ยจะพูดยังไงหรือว่าจะให้เหตุผลกับหมอกลาสแมนยังไง ให้เขาวางมือในการเป็นศัลยแพทย์นะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。
I'm not really comfortable with you doing any surgery right now.
Then you will have to fire me, and I will sue you. I want Sean off the case. I don't want to crack a man's skull open while standing next to someone who's waiting for me to screw up.
Doctor Glassman is making mistakes.
You don't have to be the one to catch them. Not when the doctor is your dad.
No, you hesitated. Please tell us what the next step is.
Sean, you are out of line.
Answer.
The Good Doctor, new next Monday on A B C and stream on